Xianyun sup พุ่งลงที่มันทำให้ทุกตัวในเกมเป็นสายพุ่งลงได้ แถมฮิวแรงมาก แล้วก็ปั้นง่ายสุดๆ ใครที่อยากเล่น meta สายพุ่งลง ก็กดเจ๊เอาไว้นะครับ เอามาฮิวได้แถมใส่ flag สี่ลมได้อีก คำถามที่ว่าในยุคใหม่นี้เจ๊ยังน่ากดมาใช้อยู่ไหม ก็มาดูคำตอบในคลิปนี้กันเลยครับ Lucky Coin ซีซั่นสามเติมเสร็จแจก สาม เด้ง แจกทุกชั่วโมงมากกว่าแสนบาท เด้ง หนึ่ง เปิดตัวโปรใหม่ เติมเกมบนเว็บมีสิทธิ์รับฟรีอีก หนึ่ง แจกทุกชั่วโมง เด้ง สอง เติมเกมเสร็จมีสิทธิ์คว้ารางวัลมากมาย เด้ง สาม สะสมเงินคืนไปลดครั้งถัดไปได้อีก สอบถามแอดมินหรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลไม่ดีทุกท่านด้วยนะครับมาอยู่กับผมไวสกายตอนนี้ meta พุ่งลงก็กลับมาอีกแล้วเนาะ แล้ว Xianyun ควรกดไหม ต่อให้ใครมีวาเลซ่า แล้วเล่นทีม Overload อยู่แล้วจะไม่กดเจก็ได้นะครับ แต่ Xianyun ก็มีทั้งฮิวที่แรงเวอร์ๆแบบฮิวหมู่ด้วย บวกกับใส่ flag sup อย่างสี่ลมหรือสี่ Song of the Past เอามาทำให้ตัวในทีมแรงขึ้นไปอีก และใครที่อยากทำให้ตัวอื่นๆที่เคลือบอาวุธเป็นธาตุได้มาเป็นสายพุ่งลง Xianyun จะตอบโจทย์อย่างมาก เพราะเจ๊จะเป็นตัวเดียวที่ทำให้ทุกตัวละครในเกมกระโดดสูงได้นะครับเอามา sup กาหมิง ซี หก สามารถทำ damage พุ่งไปถึง สองแสน ถึง แปดแสน ได้เลย สุดท้ายก็ดูที่ความจำเป็นกับความอวยนะคุณผู้ชม ซี หก ของ Xianyun เนี่ย เอามาเล่น ดี พี เอส นี่ยังโหดเลยนะ เป็น ดี พี เอส ที่ sup ได้นิดหน่อย ต่อไปก็ไปดูแนวทางปั้น เพื่อนำไปปรับใช้กันได้เลยครับ คลิปนี้ผมจะอธิบาย skill แบบรวบรัดเข้าใจง่ายๆเลยนะคุณผู้ชม แต่ถ้าใครอยากดูละเอียดยิบที่ผม test มาทุกรูปแบบแล้วก็มาคลิปนี้ได้เลยครับ Xianyun ก็เติบโตเป็นโจมตีเปอร์เซ็นต์ ค่าพลังที่เจ๊ใช้ในสาย sup แค่พลังโจมตีกับฟื้นฟู แล้วถ้าอยากได้ damage ด้วยหรือเอามาพุ่งลงเอง แค่เพิ่มอัตราคีความแรงคีจบเลยครับ สี่ ค่าพลัง แต่ให้เรามาเน้นที่สาย sup ก่อนนะ ซึ่งใครอยากทำสาย ดี พี เอส ให้แรงเวอร์ๆ ผมแนะนำให้ ซี หก นะ แต่ ซี ศูนย์ ก็ทำได้ถ้าชอบอ่ะ ผมเคยทำมาแล้ว แล้วแนวทางที่ผมปั้นไว้ ผมมีพลังโจมตี สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด นี่คือตัวเดียวเดียวๆนะครับ ไม่มี สอง ไฟอะไรนะ แล้วก็ข้างในก็มีแค่ฟื้นฟู หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เพราะผมก็ใส่อาวุธประจำตัวด้วยนะครับ ได้ฟื้นฟูมาด้วยเนี่ย artifact ตอนนี้ใส่ สี่ Song of the Past นะครับ แต่ก็ทำสี่ลมไว้ด้วยนั่นแหละ ค่าพลังแนะนำพลังโจมตีประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน บวกบวกนะครับ ถ้าให้ดีก็ สามพัน นี่แหละเนาะ แล้วก็ฟื้นฟูถ้าให้ดีก็ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ บวกก็ได้นะคุณผู้ชม แต่ผมไม่ได้ไปฟาร์มเพิ่มไงก็เลยมีแค่นี้เลยครับเนี่ยไม่มีฟื้นฟูอันนี้มี สิบหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อันนี้มี ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ไม่มี แล้วก็อันนี้ หกจุดห้า เนี่ย flag ชิ้นที่สามผมใส่พลังโจมตี ชิ้นที่สี่พลังโจมตี ชิ้นที่ห้าพลังโจมตีนะครับ flag ที่แนะนำก็มีแค่สองเซตเท่านั้นครับ ไม่ต้องเยอะ สี่ Song of the Past กับ สี่ ลมเนี่ยแหละครับ สองเซตที่แนะนำเลย วิธีใช้ flag สี่ลมก็คือเอาไปกระจายใส่ธาตุที่ต้องการแค่นั้นจบครับ แล้วก็วิธีใช้ flag สี่ Song of the Past แค่เอาไป heal จาก ultimate จบ ส่วน flag ผสมใส่เพิ่มโบนัสรักษา สอง ชิ้น บวกกับพลังโจมตี สอง ชิ้นก็ได้นะครับ หรือจะพลังโจมตี สอง ชิ้น บวกกับพลังโจมตี สอง ชิ้นได้เลย flag ชิ้นที่ สาม แนะนำให้ใส่พลังโจมตี หรือจะใส่ฟื้นฟูก็ได้นะครับ ชิ้นที่ สี่ ก็แนะนำพลังโจมตี ชิ้นสุดท้ายก็แนะนำพลังโจมตีเป็นโจมตีล้วนๆก็ได้นะ หรือว่าถ้าใครมีโจมตีพอแล้วใส่เป็นโบนัสรักษาก็ได้นะครับ ถ้าเราอยากฮิวให้ทั้งทีมแรงขึ้นนะนะ มาต่อที่อาวุธแนะนำอันแรกก็ประจำตัวนะครับ คนที่ใส่อยู่เนี่ยไปโจมตีพุ่งลงโดนมอน damage โจมตีพุ่งลงของทั้งทีมที่อยู่ใกล้จะเพิ่มมา ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิ แค่ให้เจ๊เนี่ยกด skill แล้วพุ่งลงนะครับ ได้ buff ละ และอีกส่วนหนึ่งโจมตีพุ่งลงของตัวในทีมที่อยู่ใกล้ไปโดนมอนด้วย ก็จะฟื้นฟูพลังงานธาตุให้คนใส่ สองจุดห้า หน่วย สามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุด้วยวิธีนี้มากสุด หนึ่ง ครั้งทุก ศูนย์จุดเจ็ด วิ ต่อให้คนใส่ไม่ได้สู้อยู่ ก็สามารถฟื้นฟูพลังงานธาตุได้นะครับ สรุปอาวุธประจำตัวก็ให้ทั้งพลังโจมตีที่เยอะมาก แล้วก็ได้ buff พุ่งลงแรงขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ วิทั้งทีม ฟื้นฟูพลังงานธาตุให้คนใส่ได้อีก สะดวกขึ้นเยอะเลยครับ ต่อไปแนะนำอาวุธ Skyward แล้วก็ Memory of Dust ใส่โล่ด้วยก็ได้นะ ถ้าใส่ชิ้นเนี้ย ส่วนอาวุธสี่ดาวก็แนะนำกิจกรรมอันนี้เลยครับ ถ้าใครมีนะ คือไม่ต้องใช้อะไรอย่างอื่นและ ได้ทั้งโจมตีแล้วก็ฟื้นฟูมาช่ำๆ แล้วก็อีกอันหนึ่งกิจกรรม Dodoco Tales และอาวุธ craft ของ Dragon Spine ถ้าใครต้องการแค่ค่า เอ ที เค นะ แต่ถ้าใครมีโจมตีจนพอใจแล้วก็มาใส่อาวุธฟื้นฟูได้เหมือนกันนะครับ มีเยอะแยะมากมายให้เราเลือกเลย หรือถ้าอยาก buff ทีมเพิ่มก็ไปใส่สมุดมังกรได้อีกเหมือนกันนะคุณผู้ชม ต่อไปก็เป็นความสามารถของ Xianyun วิธีการเล่น skill ulti passive แบบเข้าใจง่ายๆ ขอข้ามโจมตีปกติไปเลยนะครับ skill ธาตุกดได้สามทีเพื่อทำ damage ธาตุลม ถ้ากด skill รัวๆก็จะขึ้นไปสูงแล้วก็พุ่งลงมาทำ damage แรงสุด กดสองครั้งพุ่งลงมาก็เบาลงมานิดนึง กดครั้งเดียวแล้วพุ่งก็เบาสุดนะครับ ถ้ากดครบสามครั้งแต่ไม่พุ่งลง cooldown จะลดลงสามวิด้วยนะ เอาไว้สำรวจโลกได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ cooldown สิบสองวิ skill มีเท่านี้เลยครับ แต่มี passive เสริมให้ พอเรากด skill แล้วก็พุ่งลงโดนศัตรูจะได้ buff หนึ่งมาให้ตัวในทีมที่อยู่ใกล้หนึ่งชั้น เป็นเวลา ยี่สิบ วินาที สะสมได้สูงสุด สี่ ชั้น buff ที่ว่านี้จะทำให้อัตราคริของการโจมตีพุ่งลงเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ หกเปอร์เซ็นต์ แปดเปอร์เซ็นต์ และ สิบเปอร์เซ็นต์ เวลาต่อเนื่องของ buff ที่เกิดจากการโจมตีศัตรูจะถูกคิดแยกกัน สรุปเลย skill ได้อะไรมาบ้าง ก็เอามากระจายธาตุนะครับ แล้วก็มี damage ให้ แถมเอามา buff อัตราคริของการโจมตีพุ่งลง สายพุ่งลงนี่ชอบเลยนะ ติดคริฉ่ำๆถ้าเราไม่คิดอะไรมากการ combo ก็แค่กด skill สามที แล้วก็พุ่งลงมาเก็บอนุธาตุแค่นั้นครับ ต่อไปเป็น ultimate เจ๊จะเรียกสายลมแห่งเซียนทำ damage ลมวงกว้าง แล้วก็มี Star Vigor นกหุ่นยนต์นะเนี่ยมาอยู่ข้างๆเราจนกว่า ulti จะจบ ซึ่งมันจะทำให้ทุกตัวละครกระโดดสูงได้ แล้วก็พุ่งลงมาทำ damage ได้ แปด ครั้ง แถมยังฮิวหมู่ทั้งทีมเป็นระยะทุก สอง วิ ฮิวแรงแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับค่าโจมตีเรานี่แหละ ฮิวได้ประมาณ เจ็ด ครั้งนะครับ ผมที่มีโจมตี สามพันเจ็ดร้อยสี่สิบเจ็ด เนี่ย heal hit แรกก็ แปดพันหกร้อยสิบ ฮิตต่อไปก็ สี่พันสิบแปด ถ้าอยู่ในทีมอื่นก็จะประมาณ สามพันเก้าร้อย บวกครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยนะคุณผู้ชม เอาไปเป็นสายฮิวอย่างเดียวได้นะ ฮิวโหดอันดับต้นๆของเกมมาคุณผู้ชม ส่วน passive เสริมของ ulti ก็เอาไว้ buff คือตัวที่สู้อยู่หรืออยู่ใกล้เคียง จะได้ damage พุ่งลงถึงพื้น พุ่งลงจากอากาศอะได้มา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Xianyun เพิ่มขึ้นสูงสุด เก้าพัน หน่วย damage พุ่งลงจะทำให้เกิดเอฟเฟกต์เพิ่ม damage ต่อศัตรูหนึ่งตัวเท่านั้น และตัวละครหนึ่งตัวจะทำให้เกิดขึ้นได้มากสุดหนึ่งครั้งทุก ศูนย์จุดสี่ วิสรุป ulti ใน ซี ศูนย์ ก็มีทั้งฮิวหมู่ ทั้ง buff พุ่งลง แล้วก็ทำให้ทุกตัวในเกมโดดสูงขึ้น พุ่งลงมาได้ แปด ครั้งนั่นแหละครับ สถานะ ulti damage ก็ สอง ช่องนี้เลย แล้วก็การฮิวสองช่องนี้ อยู่นาน สิบหก วิ cooldown สิบแปด วิ พลังงานธาตุที่ใช้ เจ็ดสิบ หน่วย การ combo สาย sup ไม่ยากนะครับ เราจะ skill ไป สาม ทีแล้วก็พุ่งลงเก็บอนุธาตุแล้วก็กด ulti จบเปลี่ยนตัวออก Xianyun จะอยู่ตำแหน่งในการ combo คือตัวที่ สอง หรือ สาม นั่นแหละครับ ถ้าอยู่ตัวที่ สาม ตัวต่อไปก็เป็น ดี พี เอส นั่นเองก็เอามา combo ต่อได้เลย โอเค passive ที่เหลือ ตัวในทีมไปล่อนเวหาความเร็วการเคลื่อนที่จะเพิ่มขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซ้อนทับเอฟเฟกต์ที่เหมือนกันไม่ได้นะ การอัพ skill ให้เน้นไปที่ ulti ก่อนเลย แล้วก็ตามด้วย skill ตีปกติไม่ต้องอัพก็ได้นะครับ ถ้าอยากจะเก็บโมราไว้ปั้นตัวอื่น จริงๆ skill ไม่อัพก็ได้นะ ถ้าไม่ได้ต้องการ damage ขนาดนั้น ต่อไปเป็นทีมแนะนำ ผมเคยทำไว้ไปเยอะแล้วนะ ในคลิปเซียวก็มีนะครับ สามารถไปรับชมได้ และปัจจุบันส่วนใหญ่ที่เล่นกับ Xianyun แบบที่โหดโหดจัดๆแบบเห็นได้ชัดเลยนะ ก็มีเซียว กราหมิง ดิลุก คุเฉา วอเลซ่า นอกนั้นคือสายสื่อเวททั้งหลาย ที่คุณผู้ชมอยากจะจับมาพุ่งลงนะครับ ไม่ก็เป็นตัวที่เคลือบอาวุธได้นานๆ เอามาเล่นสายพุ่งลงได้เหมือนกัน ทีมแนะนำทีมแรกก็จะเป็นฮูเถาฟูรินะ นายน้อย หรือว่าเยหลานก็ได้นะ สุดท้ายก็ Xianyun ทีมนี้เหมือนผมจะเคยแนะนำไปแล้วนะคุณผู้ชม ทีมนี้จะให้ Xianyun ใส่สี่ สอง ออฟเดพาร์ตก็ได้นะ หรือจะสี่ลมก็แล้วแต่เนาะ combo ง่ายๆครับฟูรินะ skill ulti ถ้าใช้นายน้อยก็นายน้อย skill ulti ถ้าใช้เยหลานก็ตอนนี้แหละ แล้วตัวที่ สาม ก็เป็น Xianyun skill ulti ปิดท้ายด้วยฮูเถา skill combo ไปพลิกแพลงได้นะคุณผู้ชม ต่อไปเป็นดีลุกฟรินะเบนเน็ต Xianyun ถ้าใครให้ Xianyun ใส่สี่ลมก็ต้องไปกระจายไฟให้ได้นะครับปิดด้วยดิลุก ulti ก่อนแล้วก็โดดทุ่มเลยจากนั้นก็กด skill ไปด้วยก็ได้นะแล้วก็ทุ่มต่อไปให้ครบสามตัว sup เนี่ยอย่าให้ใครออกก่อนก็พลิกแพลงกันได้ตามเวลา buff หรือตามเอฟเฟกต์ของ fac เลยเวลา buff นานสุดก็คือฟูรินะสิลองมาก็เป็น Xianyun แล้วก็เบนเน็ตทีมถัดไปเป็นกาหมิงเบนเน็ต Xianyun ซิลาลิหรือว่าฟูรินะก็ได้ทีมกาหมิงจะต้องให้ติดละลายหรือระเหยนะครับถ้าเป็นทีมที่มีซิลาลิแล้ว Xianyun ก็ดันใส่สี่ลมก็ให้เบนเน็ตเนี่ย skill ไปก่อนแล้ว Xianyun skill ulti จากนั้นเบนเน็ต ulti ซิลาลิ skill ulti แล้วก็กาหมิงปิดไปได้เลยครับ ulti ก่อนแล้วก็ skill พุ่งลงเรื่อยๆเนี่ยการ combo มาแล้วแต่ fac แล้วแต่ตัวที่เล่นด้วยนะครับผมก็เลยบอกว่านี่เป็นแนวทางเท่านั้นเพราะถ้าเปลี่ยนซิลาลิเป็นฟูรินะก็ต้องเปลี่ยน combo การบน skill ใหม่เลยหรือถ้าเปลี่ยน Xianyun ให้ใส่ fac สี่ Song of Depart เราก็ไม่ต้องไปกระจายไฟให้มันวุ่นวายแล้วครับถ้าเปลี่ยนซิลาลิเป็นฟูรินะผมก็จะเปลี่ยน Xianyun ให้ไปใส่สี่ Song of Depart เลยการ combo ก็จะเป็นฟูรินะ skill ulti Xianyun skill ulti เบนเน็ต skill ulti แล้วก็กรามิงนะครับผมจะเรียงตามระยะเวลาของ buff เลยต่อไปก็เป็นทีมที่ผมพูดมาหลายคลิปเหมือนกันวาเลซ่าซิลูเนนเอียนซานหรือเบนเน็ตก็ได้แล้วก็ปิดท้ายด้วย Xianyun ถ้าใครมีวาเลซ่าบวก overload แบบฟูๆอยู่แล้วจะไม่กด Xianyun ก็ได้นะครับอย่างที่บอกเลยแต่ถ้ากดมาก็จะได้ทีมเพิ่มมาอีกเยอะเลยนั่นเองถ้าเรามีตัวอวยหลังจากนี้ก็ไม่ต้องกดก็ได้นะทีมถัดไปก็เป็นทีมที่ผมเคยไกด์ไปเยอะมากๆเซียวฟูรินะฟารุซาน Xianyun ทีมนี้แหละที่ทำให้เซียวขึ้นหลักล้านได้นะครับในแปดฮิตนะฮิตละแสนห้าอะไรแบบนั้นแต่ต้องติดคิตลอดการ combo ง่ายๆเลยครับฟูรินะ skill ulti ฟารุซาน skill ulti Xianyun skill ulti แล้วก็เซียวแค่นั้นจบ โอเคต่อไปก็เป็นความสามารถของกลุ่มดาว ซี หนึ่ง ใช้ skill ได้สองครั้งนะครับท่องโลกได้นานขึ้นแล้วก็เอาไว้ combo ได้เม็ดอนุธาตุเพิ่มด้วยถือว่าดีเหมือนกันหน้านี้ต่อไป ซี สอง พอกด skill อย่างเดียวก็ได้พลังโจมตีมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้า วิแล้วครับนอกนั้น passive ของ ulti อันเนี้ยจะโดน buff ขึ้นจากที่ buff damage พุ่งลงได้ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด เก้าพัน หน่วยใช่ไหมจะคูณสองมาเป็น buff damage พุ่งลงได้ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ สูงสุด หนึ่งหมื่นแปดพัน หน่วยที่เหลือก็เหมือนเดิมครับใครที่อยากกดกลุ่มดาว ซี สอง นี่แหละครับโหดมากทำให้ตัวพุ่งลงแบบโจมตีแบบคูณสองไปอีกต่อไป ซี สาม เพิ่มเลเวล ulti สามระดับฮิวแรงขึ้นไปอีกด้วยแล้วก็มา ซี สี่ พอกด skill แล้วพุ่งลงโดนมอนปุ๊บจะได้ฮิวหมู่ skill ครั้งที่หนึ่ง สอง สามได้ฮิวมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี Xianyun เอฟเฟกต์จะเกิดขึ้นได้หนึ่งครั้งทุก ห้า วินาที C นี่ heal ได้ทั้ง skill ulti เลยครับ ของดีมาก ซี ห้า เพิ่มเลเวล skill ขึ้น สาม ระดับ ซี หก skill บินขั้น หนึ่ง สอง สามอ่ะจะได้ความแรงคิมา พุ่งลงแรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตามลำดับ และใน สิบหก วินาทีหลังกด ulti จะทำให้ skill ไม่มี cooldown เอฟเฟกต์จะถูกลบ ถ้า Xianyun กด skill ครบ แปด ครั้ง นี่เลยครับตัว ดี พี เอส มาละ กด ulti ปุ๊บ กด skill พุ่งลงได้เรื่อยๆ heal หมู่ได้ทั้ง skill ulti แล้วก็มี damage แรงเวอร์ๆอีกทำสองตำแหน่งในคราวเดียวเลยครับ ซี หก เนี่ย โอเค การไกด์ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปถัดไป บ๊ายบาย